สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายจะมานึ่งปลาด้วยจ้ะปลาโอปลาโออัน เพื่อนข้างบ้านเอามาให้จ้ะพี่น้อง สดสดยายอันแช่เกลือไว้แล้วจ้ะนี่ จะมานึ่งใส่ผัก ตำแจ่วอันแบบบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะยายอยากกิน เพิ่งพี่น้องบักบวบฝรั่งยายตัดเครื่องแล้วนี่ยายยายลืมให้เบิ่งจ้ะ พี่ ใหญ่เนาะ บักบวบฝรั่งแต่คือบักแตงจริงบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเบิ่งเนี่ย ยายก็สิใส่ซ้ำนี่ก็พอละจ้ะบ่ถึงเครื่องดอก พอจะใส่ผักกาดค่ะผักกาดขาวว่ากะหล่ำนั่นจ้ะสองนี่ จ้ะ ยายใส่กะเพราฝรั่งลงไปนำด้วยจ้ะพี่น้องโอ้ยโหระพาเอ้ยกะเพรานั่นแหละ กับตะไคร้กับใบมะกรูดจ้ะเพื่อความหอมนะจ๊ะ ใส่ปลาลงไปก่อนนะคะ จ้ะยายจะเอาเผา อบ สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆจ้ะ มาเดินมากินข้าวหนึ่งปลาตำแจ่วจ้ะพี่น้อง บ่ได้ออกจากกระปุกจ้ะ กินแจ่วอ่า กินข้าวหนึ่งปลาอยู่หม่องทำงานที่เก่าแล้วจ้ะพี่น้องนี่ มีบักบวบฝรั่งจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บๆได้บักบวบฝรั่ง หน่วยบักใหญ่หนึ่ง แต่ว่าเพิ่นคือบักแตงจริงบ้านเฮานี่จ้ะ บักแตงอันบักแตงไทยนะ มาเด้อจ้ะพี่น้อง ปลาซาบะ นึ่งปลาซาบะ ตำแจ่วปลาร้า กะหล่ำ อืม แซ่บแฮง แซ่บแฮงจ้ะ อืม ผักกาดขาว อืม พี่น้อง แซ่บๆจากแจ่ว นัวปลาร้า อืม อาหารดีมีประโยชน์จ้ะพี่น้องกินผักกินปลา ดีสำหรับคนอืมบ้านนอกนะพี่เนาะเอาเนาะจ้ะเนาะ อาหารอีสานอร่อยที่สุดในโลก สำหรับยาย อาหารพื้นบ้านบ้านเฮาแซ่บที่สุดในโลกจ้ะพี่น้อง แนวไหนบ่แซ่บๆก็บ่แซ่บคือแจ่ว บ้านเฮาดอกพี่น้อง สำหรับยาย บ่ฮู้อันบางคนเพิ่นก็บ่เป็นคือเฮาจ้ะเพิ่นมาอยู่นำฝรั่งเพิ่นก็กินอาหารฝรั่งจ้ะเพิ่นก็ชอบอาหารฝรั่งแต่ยายบ่ ยายบ่มักบอกตรงๆจ้ะพี่น้อง ยายมาอยู่นี่อืมสามปีแล้วจ้ะ อยู่เดนมาร์กสามปีแล้วยายบ่เคยเฮ็ดอาหารฝรั่งให้แฟนกินจักเทื่อ มีแต่ขนมปังนะจ้ะพี่น้อง อบแต่ขนมปังเลยจ้ะอาหารฝรั่ง ตั้งแต่สลัดเนี่ยยังไม่เคยเห็นเลยจ้ะพี่น้องสลัด มีแต่แฟนเฮ็ดจากสลัดของฝรั่ง ยายไม่เคยเฮ็ดเลยจ้ะ เฮ็ดแต่อาหารอีสานให้ผัวให้ผัวกินให้แฟนกิน <laughs> อาหารอีสานเรากินได้ตั้งแต่อันลาบเลยจ้ะ ลาบกับน้ำตก ผัดกะเพราจังซี่เราก็กินผัดกะเพราพวกพะแนงจังซี่แหมอาหารไทยแหม คลิปยาวแล้วจ้ะพี่น้อง ซุมื้อนี้คนเฮ็ดอันนี้หลายเนาะเฮาก็เฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดให้มันยาวแล้วจ้ะเนาะคนก็เบิ่งบ่ค่อยจบหรอกจ้ะพี่น้อง ขอให้พี่พี่น้องทุกคนทุกคนอยู่ดีมีแฮงด้วยจ้ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะเด้อที่มาอันให้กำลังใจยายจ้ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย